สวัสดีค่ะ อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยค่ะ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะ เราอยู่ย่านที่เอ่อกำลังจะข้ามสะพานพระรามแปดเรารอบเนี้ยเรามาอยู่ตรงสี่ย่านใกล้ๆจากอาทิตย์ที่แล้วเลยแค่เก้านาที ถ้าเกิดใครไปกินอาทิตย์ที่แล้วมาแล้วรู้สึกว่าโกรธมากทำไม ไม่บอกก่อน ว่ามันจะได้มาทีเดียวนึกออกปะคนไปกินอาทิตย์ที่แล้วมาปุ๊บมาดูอาทิตย์นี้อีกว่าอ้าว
วนกลับมาอีกแล้ว
กูต้องมาที่เดิมอีกแล้วเหรอ
ไม่เขาก็ต้องมาคนละอาทิตย์ละถูกแล้ว ใครจะทำเหมือนเราเพิ่งมาเน็ตเก้านาที อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ไม่ย่อยเลย
เออ
ร้านนี้นะที่เราจะมากินคือร้านแกงป่าสี่ย่าน
เป็นร้านที่ดังมากนะ ดังขนาดไหนรู้ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนที่พวกเราอ่ะ
ไปกินร้านปอโพชยา
ใช่ก็ก็มีพี่โต๊ะข้างๆ เป็นแฟนคลับอร่อยเด็ดเข็ดดอย มีอีกร้านหนึ่ง
แนะนำเลย
แนะนำร้านชื่อแกงป่า ในใจเราก็ยิ้มยิ้มอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในแผนเราอยู่แล้วที่เราจะมาร้านแกงป่า
เขาบอกว่ามาร้านแกงป่าต้องกินอะไรนะอะไรปลาปลาดุกผัดอะไรนะปลาดุกผัดพริกขิง
ปลาขิงเออ
เอ
มีปลาดุกขิง
อแต่ทำไมเราไม่เคยรู้จักร้านนี้เลยเนาะพี่กายมันไม่ใช่ย่านที่เรามากันเป็นประจำ
มามาเราเคยรีวิวตรงนี้แล้ว เลี้ยวขวาไปก็คือเป็ดใช่ป่ะดีม
ใช่ค่ะอ๋อ
เออ โอ้ย เผ็ดร้อนทุกอย่างเผ็ดร้อนไปหมด
อร่อยมากเธอทำไมเราไม่เอาวุ้นเส้นก่อนมันเผ็ดแน่
ไม่ ไม่
ความทรมานคือมันไม่ใช่เผ็ดเผ็ด
มันร้อนร้อน
มันคือเผ็ดร้อน
บูบาบบูบาบ
วึ่มวึ่มวึ่มอ่ะ
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าถึงพริกถึงขิง
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ ล้างจานหรือหรือล้างล้างตัวเอง เปียกถึงตะตุ่มแล้วนะ
เจ้าของร้านเหรอคะสวัสดีค่ะอุ้ยหน้าเหมือนกันมากคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ อื มคุณแม่กับคุณลูก คุณแม่ผมชื่อกายนะครับ ครับ อันนี้เมียผมครับ ชื่อฮารุ จริงหรือเปล่า
ฮะ จริงจ้ะแม่ หรือถ้าแม่เห็นมากับอีกคนนึงก็คือไม่ใช่ไม่ใช่หนูแม่โทรบอกเลยนะ
ใช่อันนั้น อันนั้นจะเป็นเมียน้อย ไม่มี
แกงป่าศรีย่านนี่คือเปิดมากี่ปีแล้วคะ
นานมากเลย
แม่หูแม่ทำหน้างง
ห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ฮะ
โอ้
แล้วก็คือแม่แม่เป็นรุ่นแรกเลยปะคะ เปิดตรงนี้เลย
ค่ะ
ที่แรก
ค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงนี้มาเลย ให้หนูกินเมนูอะไรดีคะ
หนูทานเผ็ดได้ไหมคะ
ได้หมดเลยครับ
ได้เลยเขาบอกที่นี่คันหัวกินแล้วคันหัวแน่นอน
เหงื่อออกเลย
เหงื่อออก
เหงื่อออก ปลาดุกพริกขิงปะคะที่บอก
เออ
เอาปลาดุกอันนั้นเป็นปลาดุกกรอบ
อร่อย
อันนี้ก็จะหวานหวานหน่อย
นะคะ
อ่
อ่
ไม่
า
า
เผ็ดอันนั้นจะไม่เผ็ด
อ๋อยังไม่เผ็ด
อ่าโอเคได้
มีสตอผัดกุ้งที่ลูกค้าชอบทานนะคะ
อืม
สตอผัดกุ้งใช่ไหมคะ ได้เลย เดี๋ยวหนูจะสั่งทุกอย่างที่แม่บอกเลย
แล้วหนูทานเผ็ดไหวหรือเปล่า
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณนะคะ
ครับ เห็นพี่ผู้ชายมันนั่งกินคนเดียวอะ
เออ
มือขวาถือช้อน
สั่งอะไร เออ
มือซ้าย
ถือน้ำ
ถือส้อม แม่งโคตรแปลก
<laughs> อุ้ยเสียงดังมาก
เขารู้ว่าฮารุมาตั้งแต่ก่อนฮารุโผล่มา ตะกี้ตะกี้พี่ตะกี้นี่เขาบอกฮารุได้ยินเสียงหนูหัวเราะใช่ไหม มาจริงด้วย เขาพูดอย่างนี้
เสียงหัวเราะหนูเหรอ
เออ เอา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 ซีเรียสนะ
เออ
มีแกงป่าอยู่มีข้าวเปล่าอยู่
อืม เออ
มือซ้ายทำอย่างนี้
มือซ้าย <laughs> ซับเหงื่อเหรอ จริงเหรอ พี่กายพูดจริงปะเนี่ย
จริง แหมอยากจะ insert ให้ดูจริงๆเลยไม่ได้ พี ดี พี เอ สวัสดีครับ
พี่จ๋าหนูอยากถามว่าปลาดุกผัดพริกขิง แนะนำไหมคะ
ปลาดุกพริกขิงนี่ signature ที่ร้านเลย
อ๋อเหรอฮะโอเค
เนี่ย และแกงป่าก็ใช่ใช่ไหมคะ
แกงป่าแนะนำเป็นแกงป่าอะไรดี
แกงป่า
แกงป่าส่วนมากจะเป็นลูกชิ้นปลากายปลาดุกย่างค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชอบอะไร
แกงป่าปลากายปลาดุกย่าง อันไหนอร่อยกว่ากันน่ะพี่ว่าครับ
ถ้าดั้งเดิมเลยก็จะเป็นปลาดุกย่าง
อ่าโอเค
อ่านั้นลองเอาดั้งเดิมค่ะ ไข่ปลาดุกนี่คือมันเป็นยังไง
จะเป็นรอนเล็กๆหน่อย
เล็กๆอ๋อ
แล้วเขาไปนึ่ง ไปนึ่งแบบเอามาไว้สำหรับยำแล้วก็ทอดกระเทียมเขานึ่งให้สุกก่อน
อ๋
อ๋อเขาต้องเอา
ค่ะไม่ใช่ไข่
อ
ไปนึ่ง
ดิบๆไม่ใช่ไข่สดๆเขาไปนึ่งไว้ก่อน นึ่งให้สุก
ครับ รสชาติก็คือเขามันมันมันเหรอครับ
มันใช่
จริงเหรอ ได้ได้ อร่อยใช่ไหมคะ
โอเค
ได้เลยนั้นหนูเอาอันนึงจากพี่จ๋า
กุ้งผัดสตอครับตะกี้แม่แนะนำมา
แต่กุ้งผัดสตอก็จะมีสองแบบมีเครื่องแกงกับกะปิ
แล้ว
แต่ส่วนมากลูกค้าจะทานกะปิ
เอา
อ่ากะปิก็ได้ค่ะ
กะปิเอา
แกงคั่วหอยขม
เหรอฮะ
แกงคั่วหอยขมอร่อย
signature โอเคแกงคั่วหอยขมครับ
ได้เลยค่ะ
ผัดเขียวหวานขาหมู
ผัดเขียวหวานขาหมูเหรอคะ
ปกติเราใช้เป็นต้มยำใช่ไหมแต่นี้เรามาทำเป็นผัดเขียวหวานด้วย
แบบเขียวหวานแห้ง
ค่ะ
เขียวหวานแห้งขาหมู อ๋อได้ค่ะ
แปลกดี
อันเนี้ยเป็นร้านที่เราหามาก่อนที่เราจะไปร้านนู้นหรือว่าพอพอจะไปร้านนู้นแล้วร้านนี้ก็ขึ้น
เรา list สองร้านเนี้ยไว้นานมากแล้วครับพี่แล้วก็อยู่ดีๆก็นึกร้านนึกออกแล้วก็เอ้ยร้านนี้ใกล้ก็เลยแบบ
ตั้งแต่ตรุษจีน
อ๋อเหรอ
เชื่อมมาต่อกันเลยครับ
ร้านห้าสิบกว่าปี
จริงๆก็เป็นเหมือน feel ตึกแถวนะซื้อสองสามตึกอะไรอย่างเงี้ยชั้นกว้าง
ข้างบนก็จะเป็นห้องแอร์ข้างล่างก็จะเป็นแบบ outdoor เนาะ
ๆเอา ก็
มันก็ open air open air
open air ป่ะล่ะ outdoor ดูแบบ
<laughs> ร้อน outdoor ดูร้อน
แกงป่ากินในป่า เดี๋ยวเรามารอดูกัน
ราคานี่คือเป็นยังไงเราไม่รู้เลยเนาะแกงป่านี่ไงแกงป่าปลาดุกย่างร้อยสิบบาทร้านอาหารไทย
เออเออเออ มัสมั่นไก่ชูชีปลาทูโอ้โหเมนูเยอะมากรวมของหวานแล้วร้อยเจ็ดสิบแปดเมนู
เราไปสักร้านหนึ่งไหมที่สั่งทุกอย่าง
ถ้าพี่กายเปิดร้านอาหาร
ฮะ
พี่ต้องเลือกร้านที่แบบมีประมาณห้าเมนูอะไรแบบนี้
พี่ต้องเหมาเหมา
ต้องไปทางออฟฟิศนะครับ
สนามบงสนามบอลต้องเอาไปให้หมดเลย
ไม่ใช่สนามบอลพี่นะทุกสนามบอลที่รู้จักอะ
เทปสักสี่ชั่วโมงครับค่อยกินกัน
เกินเพราะพี่ต้องพักด้วยเว้ยแล้วแล้วต้องแบบสมมติรีวิวทีละสิบห้าเมนูฮะ
ต้องพัก
แล้วก็แบบตั้งกล้องไว้อย่างนั้นแหละ
นั่งตามก่อน
ตั้งก็เหมือนไลฟ์สดเลย
นะ
แล้วก็มีแบบ
เราไลฟ์สดนะพี่วันหลังเราไลฟ์สดเพื่อแบบ
มีหมอนวดแบบ
เออเอออยากรู้จังเลยอะไลฟ์สดอร่อยเด็ดจะมีใครดูไหม
ไลฟ์สด คอมมงคอมเมนต์กันมาเลยตรงนั้นเลย
กินทุกเมนูร้านนี้อะไรเงี้ย
เออเออมึงคัดเถอะมึงมากินมึงมากิน
ไลฟ์สดอะ
กูกูบอกตรงนะถ้าจะไปต่อกูก็ไหวเว้ย
ตาโรยกันหมดแล้ว
มันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะเออมันอิ่มอ่ะ
คนเราอ่ะ
อะไร
มันจะกินอะไรได้เยอะขนาดไหนเชียว อันนี้เอา
เข้าใจเลยว่าเวลาอิ่มอ่ะจะเอาอะไรมาให้แบบจะดีแค่ไหนอ่ะมันก็
มันจะเด็ดขนาดไหนมันก็
มันก็ มันก็ไม่ได้อ่ะ
มันจะเด็ดน้อยลงอ่ะ
จริง
ไม่อันนี้เล่าให้ฟังของแบบ pain point อร่อยเด็ดคนเรานะเวลาทำงานก็อยากทำงานทีเดียวให้มันจบจบ
เอออยากทำให้เสร็จเลยได้หลายๆอันเหนื่อยทีเดียววันเดียวเหนื่อยเราสู้นะเว้ย
เออ ใช่แต่แม่งอิ่มอันเนี้ยอันเนี้ยอิ่ม
แต่อิ่ม
อีกบวกเพิ่ม
อิ่มไม่ไหวจริงๆ
นี่ดีนะมานี่แค่เก้านาทีถ้าขึ้นสิบเอ็ดนาทีปุ๊บเมียกูหลับแล้วนะ
นอนกลางวัน
พอมาจอดรถฮัลโหลถึงแล้วเออให้น้องไปถ่ายก่อนเลย
จริงอันนี้เรื่องจริงคือมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
ช่วงหลังๆมาคือต้องนอนเที่ยงอ่ะ
อืม
มันไม่ไหว
กองเซ็ตพร้อมยัง พอดีนักแสดงเขาเอ่อถามมา อยากให้เขาได้รอนาน
เขาหลับเขาง่วงอ่ะ
เขาหลับอยู่
เฮ้ยเริ่มเหมือนเอเดนอีกแล้ว โอ๊ยไม่ไหว อะไรอันนี้คืออะไร
แสดงว่าจริงนะเนี่ย
จริง
เข้าเส้นเลย
จริงเพราะเวลานอนอ่ะพี่ต้องยกขาข้างหนึ่งเว้ยให้มันแบบมันเหมือนมีที่ค้ำอ่ะ
รถคนนู้นคนนี้เขามีพากันกูเอาออกหมดแล้ว จริง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดอย่างมาแล้วเผ็ดกี่อย่างพี่ไก่
เหมือน เฮ้ยอันนี้ก็ไม่น่าเผ็ดมาก
อันนี้ก็ไม่เออ
อันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่
เผ็ดสี่แล้วก็เบาๆอีกสามเฮ้ยหนูว่าพอดี
แต่พี่กายว่าถ้าเผ็ดหนักๆก็น่าจะอันนี้
อ่ะลองวางแผนการกินมื้อนี้ดูอ่ะ
ยังไงอะต้องวางแผนไหม
วางแผนการกินมื้อนี้ดู
ถ้าเราเริ่มด้วยอันเนี้ยอย่างอื่นจะเบาเลยเนาะเราเริ่มอันที่อันนี้ว่ะ
ต้องเริ่มอันนี้ อันนี้เหรอโอเค
ไข่ปลาดุกทอดกระเทียมร้อยยี่สิบ
เอาจริงๆเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่หายาก
อันนี้คือ
แต่มันเยอะมากเลยอ่ะดูความหนาของอันนี้ดิ
หนูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
มันแบบอันนี้คือทอดกระเทียมคือต้องเขาต้องเอาไปนึ่งก่อน เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องนึ่งกระจุยอ่ะ
เออใช่เพราะมันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะมันน่าจะ
อืม กระจุยอันนี้เขาให้กินกับน้ำจิ้มที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆซีฟู้ด
เอาก้อนใหญ่เลยไหม
ได้ได้หมด
ไม่เอาข้าวด้วยหนูอยากรู้รสชาติมันเพราะเราไม่เคยกินเลยอ่ะ
นี่
มันๆเลย
น่าจะมันอ่ะ
อร่อยเลย มันๆแข็งๆแบบอร่อยเลย
อืม อืม มันมันเหมือนไข่ปู มันหนึบไม่ร่วนๆหายไป
อืมเนาะ
อืม
หนูว่ามี feel เหมือนไข่ปูแต่ไม่มีกลิ่นปู
อืม อร่อย
ดี
แล้วกระเทียมก็คือดี
อืมหนูว่าไม่ต้องใส่ข้าวเลยอะ กินมันกับแกล้มด้วยอ่ะ
หรือกับแก้ม
อืม feel กับแกล้มดีมาก
ชอบที่มันเหนียวอะ
อืม
สมมตินี่ฟันบนนี่ฟันล่าง
มันจะติดกันไหม
ลองอ่านมันจะติดนิดนึงไม่ได้แมป
มันจะแบบ อืมเอ้ย
แมป แมป
นึบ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 
แมป แมป
ดี
เด็ด
เด็ด
อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่ ไทยอร่อยเด็ดมาไม่รู้กี่เทปแล้ว ก็เกิดมาก็หลายปีแล้ว ก็เพิ่งเคยได้กินนะ
เนี่ยน่าเอาไปยำน่าจะอร่อย
มันๆนะ
อืมแกงคั่วหอยขมร้อยสี่สิบ
โอ้โหนี่มันน้ำพริกหรือเปล่าครับพี่น้อง
ดูอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ
เต็มไปหมดมีชะอมถั่วฝักยาว
ใบชะพู
เออเหมือนใบชะพู
มะพร้าวยอดมะพร้าวอ่ะมีมีชะอมด้วย
ชะอมก็มีดูหอยขมคือเยอะ
เยอะมากร้อยสี่สิบเอาน้ำหนูขอน้ำเยอะๆเลยอะ ให้มันรู้รสชาติไปเลยอะ อืม
จัดไหม
แบบดี ดี
อื้อหือ
ดีมาก อาหารไทยทำถึง
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าถึงพริกถึงขิง
จริง
ของแท้
แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่รสจัดที่เราไม่สามารถซดแกงมันได้นะแกงมันยังซดได้เพียงไงซดแกงเพียวๆดิซดได้มันเป็นกะทินวลๆแต่มันจัดนี่เผ็ดมากเลยอะ
อืม เผ็ดแต่มันเผ็ดร้อนๆเผ็ดพริกแกงเผ็ดเครื่อง มันไม่ใช่เผ็ดพริกอย่างเดียว
ใช่ใช่
เผ็ดพริกอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งเลย
เออ อันเนี้ยเผ็ดอ๋อวูบวูบอ่ะเผ็ดวูบวูบวาบวาบอ่ะอร่อยมาก ดี
อืมหอยแบบแน่น
ดีมากเลยเธอซดน้ำซุปดิหนูอยากให้เธอซด
ๆสดแล้ว
มันหยุดไม่ได้
ตะกี้สดแล้ว
มันหยุดไม่ได้
เออมันอยู่ไม่ได้
นี่ดีกว่าขาหมู
เขียวหวานขาหมูชื่อมันคล้องจองเนาะเขียวหวานขาหมูร้อยสามสิบบาท
คือมัน
น่าจะสำหรับคนที่ชอบกิน feel เหมือนหมูสามชั้นนะเนาะ
พี่จ๋าพี่จ๋า
เออ
เนื้อก็มีนี่นี่เนื้อคือก็จะมีแบบครึ่งหนึ่งเป็นเนื้อครึ่งหนึ่งเป็นมัน
พี่ไข่เอานี้มาล่ะครึ่งหนึ่งมันครึ่งหนึ่งเนื้ออย่างเงี้ยดี
อ่านี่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  อือหือนี่ครับนี่มา
เขียวหวานขาหมู ได้น้ำมันไหม
อือ อุ้ยอร่อย อร่อย
อืม น่าสั่งแกงเขียวหวานเลย
โอ้ย เขียวหวานอร่อยมาก
พริกแกงคือดีมาก
อืมโอ้โหอร่อย
สำหรับหนูนะ ขาหมูคือนุ่มมากนะแต่ถ้าหนูมาหนูจะไม่สั่งขาหมู
พี่กายจะสั่งเป็นปลากายหลังจากที่กินแล้วเนี่ยเพราะว่าเวลาไปต้มเวลาไปอะไรเนี่ยมันจะมีรสชาติของขาหมู
อืมแต่ว่าขาหมูนางนุ่ม
อร่อยนุ่มสำหรับคนที่บ้านนะที่ชอบมันนะเชื่อว่ามีมนุษย์มัน มันเขาไม่เลื่อนตรงหนังๆมันกรอบเฮ้ยอร่อย ดีเด็ด โคตรเด็ด
อืม
เอาไปไกลๆจะหมดละ
โคตรเด็ด
โคตรเด็ด มา อันนี้เป็นแบบกุ้งผัดสตอกะปิเขาจะมีแบบพริกแกงด้วย
เธอทำไมเราไม่เอาวุ้นเส้นก่อนมันเผ็ดแน่
ไม่
ไม่ดูดิ
ดูดูดูความข้นดิ
แล้วคือแบบความทรมานคือมันไม่ใช่เผ็ดเผ็ด
มันร้อนร้อน
มันคือเผ็ดร้อน
วูบวาบวูบวาบ
วุ้มอ่ะ
โคตรเด็ด ที่นี่คือเด็ดมาก พริกแกงคือดีมาก
อืม
อร่อยมาก ร้อนเผ็ดร้อนทุกอย่างเผ็ดร้อนไปหมด
อร่อยมาก เป็นกะปิเบา
ๆไม่เบา กะปิแรงแต่ไม่ฉุน
ๆอ่าแล้วพริกกะปิแรงแต่ไม่ฉุน
ทุกอย่างร้อน
มาก
พริกแกงเป็นไงไม่รู้แต่ครั้งหน้ามาคือสั่งกะปิ
อร่อยมากเลยค่ะแต่มันหยุดไม่ได้นะหอมมากกะปิคือทุกรสชาติมันเค็มเค็มนัวนัว
นัวพริกแกงคือแบบเสริมความทุกอย่างเข้าไปสตอคือดีมากด้วยสตอเขาแบบ
น้ำมันดีมาก
ไม่เด็กไม่แก่
คือเราไม่รู้ว่ามันเผ็ดของมันแบบ เผ็ดของมันมากขนาดไหนอะแต่อันเนี้ย
รวมๆ
มันเนี้ยมันสะสมไปหมดแล้วอะ
วันนี้ต้องเอามาแบบมาเบรกมาเบรกชีวิตหน่อย วุ้นเส้นวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้นกุ้งร้อยยี่สิบ
บ้าน่ะอร่อยมากวุ้นเส้นผัดกุ้ง
ที่รักดูจืดมากแล้วก็พูดไปดูแบบเงาเหงา
จืดไม่มีอยู่ในเมนูเขารสชาติอ่ะคือเค็มเค็มนัวนัวไข่ไข่ มันกำลังดี
อู้
ไม่ใช่จานสำหรับเบรกด้วยจะบอกให้ เออ ไม่ใช่จานสำหรับแบบเบรกด้วย จืดไหม
ไม่จืด ผัดวุ้นเส้นปกติที่เรากินมันจะจืดๆเลย
คือๆอันนั้นคือ
อันเนี้ยเค็ม นัวนัว
ผัดวุ้นเส้นที่เรากินอ่ะคือแบบอ่ะกินกินไป
อ่ะ
กินกินไปให้มันแบบมีอะไรแต่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นรสเต็มอันนี้มีรสชาติเลยเป็นผัดวุ้นเส้นรสชัดมากอ่ะ อร่อย
คือจัดสุดของผัดวุ้นเส้นที่มันจะจัดได้แล้วอะเอางี้เดียวอันนี้มีอยู่ร้านหนึ่งที่เรากินแล้วมันอร่อยมากเราไปถ่ายอร่อยเด็ดแล้วข้างบนเขามีงานแต่งงานกันอะ ที่เขาขายเล็กๆยันเขาซื้อแบบทั้งซอยฮะ
ส้มตำเหรอ
อืมร้านเขาไม่ได้ดูเหมือนจะขายส้มตำอะ
ปลาดุกฟูฝอยผัดพริกขิงร้อยสี่สิบ
ฮะ อะไรนะชื่อเมนูปลาดุกฟูฝอย
อืมผัดพริกขิงปลาดุกไปทอดฟูฟูก่อน
แล้วมาทำให้มันฝอยๆแล้วมาผัดพริกขิงแสบลิ้นมาก
ฝอยฝอย แล้วมาทำขิงขิง หวาน ดีไม่ง่ายเยอะไม่เผ็ดเลยกรอบกรอบหวานหวาน
อร่อย
อร่อยมาก
อะไรที่มันควรเป็นมันก็ควรเป็นของมันนะ
หนูนะหนูไม่สั่งแล้วผัดวุ้นเส้นถ้าจะเอามาเบรก หนูสั่งอันนี้
ไม่ไม่ไม่ วุ้นเส้นอร่อยมาก
เอาปลาดุกฟูไปทอดกรอบๆอ่ะแล้วแบบพริกเผาหวานๆอ่ะ
แต่เขาทำได้กรอบมากเลยนะ
อร่อยมากเลยเธอจานเบรกที่ถูกต้อง
คือพอเอาหวานมาเบรกมันหายเผ็ดเร็ว
เออมันดีมากเลยอ่ะ
อืมอ่าตอนนี้เหมือนเหมือนฟืนขึ้นมาละ
เออแต่ว่าอย่าเดี๋ยวรอก่อนได้ไหม
อ่า เฮ้ย นี่นะฮะก็คืออร่อยเด็ดเข็ดด๋อยร้านอันนี้ไปดูอาทิตย์หน้าแล้วกัน
สุดท้ายและท้ายที่สุดเป็นเมนูที่เป็นชื่อของร้านเลย
แกงป่า
แกงป่าแล้วปกติเวลาเรากินแกงป่าเราจะกินแกงป่าเนื้อสัตว์อะไร
ทำไมมันแดงขนาดเนี้ย
ไก่ กบ อ่าแล้วไปทางนั้นก็กบเลยหมูน้อยหมูป่าแกง
กบแกงป่ากบหมูป่า
ปลากายมีไหม
เนื้อ
มี
เออปลากาย
ลูกชิ้นปลาค่ะ ปลาดุกย่างมันหายากไหม
ไม่ค่อยเห็น
ไม่เคยกินเลย
เคยเห็นเป็นเป็นปลาดุกสดปลาดุกย่างจะเห็นเป็นไอ้นี่
หรอ
ต้มโค้ง
อ่าใช่ใช่แต่อันนี้คือเขาทำเป็นน้ำซุปหรือทำเป็นพริกแกงหรือทำเป็นอะไร
อันนี้เหมือนกิมจิอยู่ <laughs> อันนี้เหมือนซุปกิมจิอยู่
เออใช่
เขาทำได้สวยมากเลยอ่ะ
ไม่แล้วไม่ดำเลยนะ
อืม
แช่แบบแช่ดีอ่ะ
เขาทำได้สวยมากเลยอ่ะไม่ดำแบบยัง
หนูขอหนูขอตักดูได้ไหมหนูอยากเห็น
ผิวเต่งตึง ระวังระวังระวังพริกแกงข้างใต้มันตีขึ้นมานะ
อารมณ์แบบใต้เตียงดารา
นั่นไง โอ้โห
แกงป่าปลาดุกย่างร้อยสิบบาท
โอ้ตายแล้วที่ดินมันถูกเหรอหรืออะไรอ่ะ
หนูว่าเขาอยู่มานานแล้วอ่ะ
เขาอยู่มานานแล้วเนาะอีกอันหนึ่งเลยพี่ไก่เห็นคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
ตะกี้เนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำทุกโต๊ะไม่มีโต๊ะไหนไม่มี
ทิชชู่
ผ้าปูโต๊ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เล่นมาแล้วข้างนึงถือช้อนอะ อะไรอ่ะหนูเอาใหม่ตั้งใจฟังใหม่ อ่ะ
ทุกโต๊ะ
อืม
ทุกโต๊ะมีหมด
อืม
จริงๆ ทุกโต๊ะกินไอติมหมดเลยอะ
เพราะอะไรรู้ไหมเขาวางยามาแล้วมันเผ็ด มันเป็นสิ่งต้องสั่งเป็นเธอเธอกินปะล่ะตอนเนี้ย
ขนาดโต๊ะหนึ่งอะกินเบียร์
เอ้ย
สี่ขวดก็ยังกินไอติมอยู่อะ
ถ้าได้ได้นะซื้อไอติมกลับบ้านให้ลูกหนูว่าอร่อยกลับบ้านได้เห็นไหม
โอ้ยหอมปลาดุกมากหอมปลาดุกย่างมาก หอมปลาดุก หอมปลาดุกย่างมากแล้วดูสิพริกแกงที่ตักเข้ามา
โอ้โหกลิ่นหอมปลาดุกย่างกลิ่นสโมกอ่ะ
ก็ตามที่เขาบอกอ่ะ
อยู่ในนี้คือเครื่องเทศเยอะมากแล้วปลาดุกย่างคือกลิ่นตีแบบหอม
เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือน
อร่อย
แฮมนะแฮมธรรมดาเลย กับแฮมลมควันมันจะมีกลิ่นลมควันนี่คือกลิ่นลมควันอยู่ในแกงป่าเลยเว้ยแต่เราไม่รู้ว่าถ้าเราสั่งแค่แกงป่าอย่างเดียวอะ รสกลิ่นมันจะเป็นแบบไหนนะ
ไม่ไม่น่าเป็นแบบนี้เพราะว่าปลาดุกเขาเอาไปย่างมา
พี่กายมันดีมากเลยอะ
ดีมาก ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นแต่เข้มข้นมาก
โอ้โห
ๆอ่ะเผ็ดขนาดนั้นปะล่ะ
ไม่
เออก่อนหน้านี้ไม่รู้กินอะไรเผ็ดกว่านี้อีกกินกับขนมจีนได้ด้วยนะเนี่ยมีความรู้สึกว่ากินเออ
หนูว่ากินได้
ปลาดุกย่างคือดีมาก
ดีมาก น้ำมันนะมันแบบนัวนัวเค็มเค็มอ่ะ แล้วรส
หอมเครื่องเทศกับ
เออเครื่องเทศเยอะมาก
เครื่องเทศกับไอ้ที่ รสชาติมันอะพยายามเขาเรียกว่าอะไรอะแบบแยกรสชาติอะ
แยก ดี แต่ตอนเนี้ย
เราจะได้กลิ่นเครื่องเทศเยอะมาก
อันดับแรกมันคือกลิ่นลมควันป่าเว้ยดี
โคตรเด็ด
เฮ้ยไอติมสั่งมา
ไอติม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  มาแล้วฮะไอติม
ถ้วยเท่าไหร่คะ
ถ้วยละห้าสิบบาท
<laughs> มันมีข้าวเหนียวทุกถ้วยเลยเหรอคิดถึง
คือ คือข้าวเหนียวเยอะมาก
จริงข้าวเหนียวนางดูดีมากเลยเนาะ
แต่ตะกี้เนี่ยนะ เห็นคนสั่ง กะทิเยอะมาก อืม ทุเรียน ทุเรียน
มันเป็นกะทิแบบมีขนุน
เหมือน
มีรสช่อง
เหมือนเนี่ย
กะทิทรงเครื่องอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
กะทิรวมมิตร
เดี๋ยวเออรวมมิตรหอมหอม
ดีมาก ต้องสั่งทุกคนนะอร่อยมาก
อร่อยจริง ไม่หวานขนาดนั้นแบบ
กินกับข้าวเหนียวสิเธอมันๆอ่ะ
นี่ไงข้าวเหนียว
จริงๆจะอิ่มแค่ไหนก็ต้องกิน
คือมันไม่เหมือนไอติม กะทิที่แบบที่เราตักในถังที่เราเคยคุ้นๆกันอ่ะมันไม่หวาน มันหอมหอม
ดี ข้าวเหนียวดีมากต่อไปทุเรียน
อุ้ยอร่อย อืม
เฮ้ย
โคตรชัดเลยว่าทุเรียนแต่มันกลิ่นละมุนละมุน
ชัดเจน ทุเรียนมันชิ้นอะเป็นทุเรียนที่ไม่ได้สุก เป็นทุเรียนห่ามหาม
กรอบนอกนุ่มใน
มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นอยู่แต่กลิ่นก็จะแบบไม่รุนแรงกับเรามากแต่ทุเรียนทุเรียนเลย
เฮ้ย อร่อยลุงน่าจะชอบมาก
โอ้โหหนูว่าชอบมากพอกินกับข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวมันมันมันกะทิกะทินวลๆนะ
อืม
โคตรดีเลยเด็ด
เดิน
จบแล้วค่ะ สั่งกลับบ้านดิ
กลับบ้านเขาคิดร้อยห้าสิบอยากรู้มันได้เยอะขนาดไหน
เออเออเออดีมาก ย่านฝั่งเนี้ยเราต้องมากันบ่อยๆนะ
อืม
เราไม่ค่อยได้มาย่านฝั่งแบบ อันนี้เขาเรียกว่าฝั่งอะไร
ฝั่งพระนคร
ฝั่งพระนครนะเทเวศและย่านเนี้ยเนาะ น่ามามากเลยเป็นย่านแบบเก่าแก่ใช่ไหม
อืม
แถวนี้น่าจะมีอีกหลายร้านเดี๋ยวเราเราลองดูว่า อาทิตย์ถัดไปเราจะไปแถวไหนแต่คงไม่ได้เป็นย่านนี้เนาะ คงต้องไปย่านอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ย่านอื่นบ้างเพราะว่าย่านนี้ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ ทำไม
อิ่ม
ถ้าย่านนี้ก็คือต้องตอน
ต้องตามไป
<laughs> ถ้าย่านนี้ต้องไปต่อตอนนี้
ก็ต้องวันนี้
บอกเลยว่าตอนนี้ฮารุไม่ไหวแล้ว
หนูไหวทำเป็นเล่น
เอามาล่ะอีกเทป
ไปดิ อย่าท้าทาย
อ้าวอีกเทปนั้นย่านนี้
ขอไปนอนก่อนแป๊บนึงขอนอนขอนอนงีบในรถสักสิบห้ายี่สิบนาทีแล้วหนูพร้อมเลย
เออ
จะทำใช่ไหมจะทำใช่ไหม
เออ
ข้าวต้มมึงหนักมาก
จะเอาอะไร
ก็ต้องมันหนักมาก
วันนี้ไปก่อนนะคะอะไรนี้
เดี๋ยวค่อยมา ขอสะผ่านไปสักพักก่อน
เดี๋ยวก็รู้เออพี่ๆที่ดูอ่ะแล้วบ้านอยู่แถวเนี้ยแนะนำดีกว่าว่าแบบตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ทุกคลิปเลยก็ได้นะเดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านแบบคอมเมนต์ใต้ใต้วิดีโอนั้นๆว่าแนะนำตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหน
อืม
ไม่มันรู้แต่บางทีก็
เรารู้เหรอ
คอมเมนต์กันเข้ามาครับเพราะว่าบางทีอะไกลกับพลุหรือทีมงานพวกเราอะ บางทีแบบเฮ้ยสมมตินะต้องไปถ่ายพุทธมณฑลแล้วบางทีมันมี list อยู่แล้วว่ามีใครอยู่แถวพุทธมณฑลเราก็จะได้หยิบตรงนั้นมาได้เลยอะไรประมาณแบบนี้บางทีเราต้องแบบ
ใช่
adapt ไปเรื่อยๆว่าเราจะไปถ่ายทำงานที่ไหนอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะ foodie เป็นเซียนย่านนั้นก็ พิมพ์ทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวพวกเราจะเก็บไว้เป็นแบบสต็อกว่าร้านพวกนี้เรายังไม่เคยไปอ่า
วันนี้ไปก่อนนะคะอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยขอบคุณที่ติดตามเรามานานมากกับรายการนี้นะ เรายังคงทำต่อไปถึงแม้น้ำหนักเราจะขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยไม่ขึ้นเว้ย
<laughs> วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อวาน เอ้ยสนุกอาบ
อะไร
มีเรื่อง
อาบน้ำอยู่ พี่อาบน้ำอยู่ เขาว่าพี่ไอ V หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่าอะไรวะ
วีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ
เออรู้เหรอ
ตัว V I I I
เพราะว่าเราจะมาร้านตรงนี้
คืออะไร เออ
เออมัน เลขอะไร
V I I I
เจ็ด
I I I
แปดแปด
เออ
บีมรู้ป่ะ
รู้ว่าเป็นโรมันแต่ไม่รู้ว่า
ไม่รู้จำนวน
อ่าเห็นไหม
แล้ว V I
วี ไอ คือสี่
หกหก ฮัลโหลบอกครูอะไร
ว่า
โรงเรียนหนูไม่สอนว่ะเอาอีกแล้ว
โรงเรียนอีกแล้ว
โรงเรียนอีกแล้ว สอนเนาะ
สอนไม่มีครับ
สอนหนึ่ง x
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่ง x
I x อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ้า x คือสิบคือสิบสิบถ้า x เป็นสิบข้างหน้าเป็นหนึ่งอะ
ข้างหน้าเป็น I
ข้างหน้าเป็น i เหรอ
เออ
i แปลว่าหนึ่งไง
เออ
X คือสิบอ่ะ
ก็เลยเป็น
สิบเอ็ดเห็นปะ
เก้า
ฮะ
ถ้า
อะไรวะ
ถ้า I อยู่ข้างหน้า
เพราะว่าลบเหรอ
ลบลง แล้ว I V อ่ะหนึ่งห้า
อืม
เป็น
อะไรนะ
I V
สิบห้า
ลุ้นเหมือนเอเดนเลยว่ะ
อะไรวะ V คืออะไร
V คือ
สิบ
ห้า I V
I แล้วก็ V สมการเดียวกับ X
อ๋อหก อะไรวะ
ไม่ใช่
ไม่ได้เลยอ่ะ
ข้างหน้าคือลบ
ก็เป็นสี่
อ๋อเพราะมันอยู่ข้างหน้า
อืมอ่าสมมติ V I
หก
เออ V I I
เจ็ด
I I V
สาม
ไม่มี ถ้าสามมันต้อง I I I